เชิญนั่งค่ะ ขอขอบคุณทางผู้บริหารโรงเรียนนะคะที่ให้เกียรติเชิญ มาเป็นศิษย์เก่าผู้ให้โอวาทในพิธีจบหลักสูตรในเช้าวันนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องๆม สาม นะคะสองสองฟากนะคะ ที่กำลังจะเป็นพี่ใหญ่ในโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะก้าวไปสู่สายอาชีพหรือว่าสายสามัญนะคะแล้วก็กับน้องๆม หก ที่กำลังจะก้าวจากรั้วแดงขาวแห่งนี้ไปนะคะไปสู่อนาคตที่ดีแน่นอนนะคะ ขณะที่นั่ง มองไปรอบๆก็เกิดอาการเห็นภาพรำลึกความหลัง เพราะว่าพี่ไม่เคยเข้ามาในโรงเรียนดาราตั้งแต่จบไปรู้สึกจะประมาณยี่สิบปีนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปนะคะเมื่อก่อนพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในเนี้ยแล้วก็เวลามี นมัสการพี่ก็จะนั่งตำแหน่งตรงนี้นะคะเพราะว่าพี่เล่นเปียโนตอนนมัสการตอนเช้า นะคะก็เป็น ทำให้รู้สึกยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่มายืนตรงนี้นะคะ เมื่อย้อนกลับไปพูดถึงความหลัง เมื่ออยู่โรงเรียนนี้ก็อยู่ประมาณสิบปีนะคะ ตอนนั้นก็เป็นเข้าโรงเรียนนี้เป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณแปดขวบมาจากอเมริกา พูดภาษาไทยเหรอกินน้ำข้าวห้องน้ำเท่านั้นอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ ครอบครัวใจกล้ามากเอาเข้าชั้นป สาม โรงเรียนเริ่มไปแล้วประมาณเดือนหนึ่ง ไม่เป็นไรคุณพ่อคุณแม่บอกว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ดี และเป็นโรงเรียนคริสเตียนลูกเรียนเถอะที่เนี่ย นะคะ ก็เข้าเรียนชั้นป สามทับหก ครูประจำชั้นชื่อคุณครูรุจิราจินดารัตน์ในขณะนั้นนะคะ ก็เรียนได้ไม่เท่าไหร่ก็สอบระหว่างภาค จำได้ขึ้นใจมีเขียนจดหมายลาป่วย เอ่อคิดว่าพี่จะเขียนได้ไหมคะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกยังท่องไม่ถนัดเลยปัจจุบันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่องถูกหรือเปล่า นะคะ ก็ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ประกาศผลสอบได้ที่สามสิบแปด ดีที่มีภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ช่วยไว้ได้นะคะ แต่ด้วยความช่วยเหลือของคุณครูรุคุณรุจิราแล้วก็มาส่งไม้ต่อให้คุณครูสุภัตราสุรภักดีสอนภาษาไทยวันละสองชั่วโมงทุกวันนะคะก็ทำให้ ตั้งแต่ป สาม ถึงป หก นะคะก็ก็ทำให้พี่มีทุกวันนี้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากก็คือพอขึ้นมัธยม เขาส่งไปประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย ภูมิใจมากไม่เคยบอกคุณครูเลย นะคะ ทีนี้มาถึงม สาม ทางครอบครัวก็บอกว่าย้ายโรงเรียนดีไหม เพราะว่าผล ผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของโรงเรียนอื่นเนี่ยสูงกว่าโรงเรียนดาราในขณะนั้น พี่ก็หนึ่งรักโรงเรียน สองรักเพื่อนมาก รักกิจกรรมมาก ทำกิจกรรม เอส ซี เอ็ม นะคะเป็นชีวิตจิตใจ ก็ไม่อยากไป แต่ก็โอเคไปสอบ ไปสอบก็สอบติดค่ะ ก็เลยต้องมานั่งคุยกับที่บ้าน แล้วก็จำประโยคที่ที่คุยกับคุณพ่อได้ว่า อยู่ดาราแล้วจะสอบติดหมอให้ดู นะคะ แล้วคุณพ่อก็โอเคเรียนต่อโรงเรียนดารา แล้วก็พี่ก็ได้ทุนเรียนดีของโรงเรียนเรียนฟรีจนถึงม หก นะคะ มัธยมปลายก็เป็นช่วงชีวิตที่สนุกที่สุดเรียนก็สนุกกิจกรรมก็สนุกนะคะได้ทำทุกอย่างเต็มที่ทำหมดนะคะไอ้กีฬาสีแสดงงานประจำปีเอาหมดนะคะ แล้วทีนี้มาเรื่องการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็ติวกับครูที่โรงเรียนนี่แหละ ไม่เคยกวดวิชา ไม่ได้ไปกวดวิชาที่ไหนเลยนะคะ แล้วก็สอบติดโควต้าภาคเหนือในขณะนั้นคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รุ่นนั้น เพื่อนกันสอบเข้าไปสามคน แต่รุ่นพี่มีห้องวิทย์แค่สองห้องนะคะ ก็เป็นความภูมิใจของเราและเพื่อนๆนะคะ จบหมอแล้วไปอยู่ไหน จบหมอแล้วก็ไปอยู่ต่างจังหวัดเป็นแพทย์ทั่วไปสามปีจบแล้วก็ตัดสินใจเรียนกุมารศัลยศาสตร์ที่โรงพยาบาลเด็กหรือสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีทีนี้คุณครูหลายท่านก็บอกช่วยขยายความนิดนึงว่าทุกวันนี้ชีวิตทำอะไร กุมารศัลยแพทย์ก็ถ้าใครดูหนังเกาหลีเรื่อง Good Doctor อันนั้นคือตัวอย่างบ้างนะคะ ก็คือเป็นหมอผ่าตัดที่ผ่าตัดเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสิบห้าปี นะคะแรกเกิดไม่ว่าจะน้ำหนักสี่ร้อยกรัมแปดร้อยกรัม พี่ก็ เป็นหมอรักษาเด็กเหล่านั้นนะคะ พอจบเทรนนิ่งหรือเขาเรียกว่าจบแพทย์เฉพาะทางก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดสี่ปีชอบชอบชีวิตต่างจังหวัดแต่ด้วยอาจารย์ที่โรงพยาบาลเด็กเนี่ยเชิญกลับมาเป็นอาจารย์ที่โรงพยาบาลเด็กก็เลยกลับไปอยู่กรุงเทพ แล้วก็ไปเรียนต่อยอดการผ่าตัดทารกทารกแรกเกิด เพิ่งกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อมกราเนี่ยค่ะ แล้วก็เพราะว่าติดต่อกับอาจารย์มนูญวัฒนาไว้นะคะแล้วรับปากอาจารย์ว่าจะมานะคะก็ยินดีมาก สำหรับพี่คำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตการงานเนี่ยพี่ประเมินตัวเองว่า ยังไม่ถึงจุดนั้นเพราะว่าเรายังมีชีวิต ระยะเวลาในการทำงานอีกไกล แต่สำหรับคุณครูโรงเรียนดาราวิทยาลัยพี่คือเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จของความเป็นครู ของคุณครูทุกท่านที่เคยสอนพี่มานะคะเพราะว่าถ้าหากไม่มีครูในวันนั้นก็คงจะไม่มีเราที่มายืนอยู่ตรงนี้ต้องขอบพระคุณคุณครูทุกท่านมากๆนะคะ สิ่งที่พี่เชื่อมั่นว่าคนเราต้องมีเพื่อให้ชีวิตประสบความสำเร็จมีห้าข้อ ข้อหนึ่งความรัก เพราะถ้าเรามีความรักเนี่ยเราก็จะตั้งใจทำเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วเราก็จะทำได้นานที่สุด นะคะเมื่อเรารักในสิ่งที่เราทำข้อที่สองคนเราต้องมีความคิดในแง่บวกหรือ positive thinking เป็นการเสริมพลังให้แก่ตัวเองเพราะกำลังใจที่ดีที่สุดก็ต้องมาจากตัวเองถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็จะมีแรงฮึดที่จะทำได้จนสำเร็จ ข้อที่สามเราต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นเพราะความซื่อสัตย์นี่แหละที่จะทำให้สังคมครอบครัวและประเทศชาติอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สงบนะคะ ข้อที่สี่ขาดไม่ได้คือเพื่อนและครอบครัว เพื่อนและครอบครัวเนี่ยเป็นพลังงานสำรองเป็นที่ปรึกษาที่ระบาย และพร้อมที่จะฉุดกระชากเราในวันที่เราล้มเราอ่อนแอเราเหนื่อยล้า ให้เรามีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ และสุดท้ายสำหรับพี่สำคัญมากคือการมีพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นทุกอย่างและให้ทุกอย่างในชีวิตของพี่โดยพระองค์ทรงให้มากกว่าที่ขอและให้ดีกว่าที่ขอในเวลาที่เหมาะสมเสมอ เวลาพี่ อ่านหนังสือหรือเหนื่อยหรือท้อพี่จะมีข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่มักจะอ่านเป็นประจำก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้น้องๆเผื่อวันหนึ่งน้องอยากได้กำลังใจหรือแรงหนุนใจก็น่าจะหยิบข้อพระคัมภีร์นี้มาอ่านนะคะจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงข้อเจ็ด อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆให้ก้าวเดินออกจากโรงเรียนแห่งนี้ไปด้วยความมั่นใจและภูมิใจเพราะโรงเรียนแห่งนี้ได้สร้างให้น้องแข็งแรงทั้งกายและใจ สมกับคำขวัญสุขภาพเลิศปัญญาล้ำคุณธรรมเยี่ยมขอบคุณค่ะ